สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะ มาตำน้ำพริกเผาสูตรบ้านพี่ให้ชมกันนะคะ เครื่องก็มี น้ำมะขามเปียกค่ะ มะนาวค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ กุ้งแห้งตัวใหญ่ปั่นนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ผงผงชุงเอ่อปรุงรสนิดนึงนะคะ ส่วนนี้ค่ะ พริกแห้ง หอมกระเทียมนะคะ แกะกลีบ กระทะเริ่มร้อนแล้ว โอเคนะคะ เทเลยค่ะ เท คั่วเลยนะคะ ปกติที่จะใช้ หอมไทยกระเทียมไทยนะคะ แต่ เดี๋ยวนี้กระเทียมไทยหอมไทยมัน ลูกเล็กมากอะค่ะ แกะลำบากก็เลยลองมาใช้ หอมแขกค่ะ หอมแขก กระเทียมจีน เมนูนี้ สารพัดชาติเลยนะคะ <laughs> คั่วอันนี้ให้ เกือบสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาพริกลงไปคั่วตาม เพื่อที่จะไม่ให้พริกมันไหม้ค่ะ โอเคค่ะ หอม ใกล้สุกแล้ว ใส่เลยค่ะ พริกแห้ง นี่ริวไปเลย <laughs> แม่ครัว แม่ครัววัยรุ่น <laughs> คั่วไปเลยค่ะ จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ ตอนคั่วค่ะ พี่ก็ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ เมื่อตะกี้ตอนพักกล้องนะคะ คั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอเคค่ะ คั่ว เกือบได้ที่แล้วค่ะ ตักพักเลยค่ะ หลังจาก คั่วได้ที่แล้วก็นำมาพักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยโขลกค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสม รอเขาเย็นแล้วค่อยโขลกนะคะ หลังจากพักไปนะคะ พักช่วงแรกไปก่อน มาถ่ายใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ แบบนี้แล้วค่ะ ตำ หนังตำ หน้ากล้องดูเรียบร้อยมากนะคะ หลังกล้องวุ่นวาย โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอตำก่อนค่ะ ตำค่ะ ตำ ตำ ลุย ตำค่ะ ลุย หน้าบ้านดูเรียบร้อยนะคะ หลังบ้านวุ่นวายมากเลยค่ะ เป็นไงคะ เสียงตำน้ำพริก น้ำพริกของพี่นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เนี่ยค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ตักออกเลยค่ะ เตรียมผสมนะคะ โอเคค่ะ ใส่เลยค่ะ น้ำปลา เมื่อกี้ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยแล้วนะคะ น้ำปลาไปล้างครกอะค่ะ ใส่ไปละหน่อยหนึ่ง ใส่เพิ่มอีกหน่อยนึงก็ได้ค่ะ น้ำปลา เปลี่ยนอุปกรณ์นิดนึงนะคะ <laughs> วุ่นวายหลังบ้าน ก็ใส่ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก ไปแล้วนะคะ แล้วก็มะนาวหน่อย แล้วก็กดคนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ นี่เลยค่ะ นางเอกของเรื่อง กุ้งแห้งค่ะใส่ไปเลยค่ะ เขาจะได้ เนื้อน้ำพริกจะได้เหนียวเหนียวนะคะเหนียวรสชาติดีขึ้นค่ะ หลังจากเราคลุกเคล้านี่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำลงไปผัดไปผัดในกระทะนะคะ โอเคค่ะเราสักครู่นะคะเดี๋ยวขอพี่คนผสมกันค่ะ ถ่ายไปด้วย ทำไปด้วย สักครู่ค่ะ หลังจากนำส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็เตรียมลงกระทะ เพื่อผัดไปค่ะ ตักใส่กระทะนะคะ ค่ะ หลังจากปรุงเสร็จคลุกเคล้าเสร็จก็เอาลงมาใส่กระทะกระทะเลยนะคะผัดเลยค่ะ ผัด กว่าจะน่าทานหอมมากเลยค่ะเนี่ย ผัดไปเรื่อยๆนะคะ กว่าจะงวดอะค่ะ ให้งวดไม่ต้องแห้งนะคะให้งวดเลยค่ะ รสชาติก็ให้ออกสามรสนะคะ ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็ม เนี่ยเห็นไหมคะเวลาเราใส่กุ้งแห้งไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้น้ำพริกดูเหนียวข้นค่ะ พี่ เคยทำขายนะคะช่วงก่อนโควิดนะคะ ทั้งปลาร้าสับทั้ง น้ำพริกเผานะคะ มาช่วงหลังนี่ โควิดแล้วก็ร่างกายพี่ไม่ค่อยดีด้วยค่ะ เป็นหมอนรองกระดูกก็เลยหยุดหยุดขายแฟนให้หยุด เพราะว่ามันทำแล้วมันเหนื่อยมากค่ะทำขาย ขั้นตอนมันเยอะ เห็นทำหน้าจอให้ ดูดีดูเรียบร้อยนะคะ หลังจอนี่วุ่นวายมาก เนี่ยค่ะ เริ่มงวดแล้วนะคะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะต้องขอโทษน้องๆด้วยเพราะขั้นตอนมันเยอะจริงๆค่ะอยากจะอธิบายให้หมดแต่ก็ ยังไม่หมดเพราะทำ ทำไปถ่ายไปทำคนเดียว เนี่ยค่ะจะออกมาน่าทานมาก หลังจากผัดเสร็จนะคะ ตักใส่ชาม เป็นไงคะสีสันน่ารับทานไหมคะ โอเคค่ะคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ